ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอัพพลาดเราก็จะเสียใจนิดนึงนะครับผม ดังนั้นตรงนี้อย่าเพิ่งรีบอัพนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนทำอย่างนี้แล้วก็มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ ไม่ต้องเสียเพชรไม่ต้องเติมเงินนะครับ เหมาะมากเลยสำหรับสายฟรี
สวัสดีนะครับ ชาวมิวโซเดียนทุกคน และวันนี้อยู่กับผมนะครับโอจากช่องของ WhatdaGames และแล้ววันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับกับเกม MuArchangel นะครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนนะครับ ไปดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนคลาส C4 หรือคลาส 4 เองสำหรับคนที่เลเวลกำลังจะ 400 แล้วนะครับ หรือกำลัง 400 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะช่วงต้นผมจะกล่าวถึงว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับการเปลี่ยนคลาส 4 นี้ บางคนบอกเฮ้ยมันต้องเตรียมด้วยเหรอ เตรียมนะครับ ของมันต้องมีนะครับ ไม่มีแล้วจะเสียใจ ส่วนในช่วงกลางของคลิปเนี่ยผมจะกล่าวถึงข้อควรรู้ข้อควรระวังในการเปลี่ยนคลาสนะครับ ซึ่งหลาย ๆ อย่างก็มันจำเป็นมากเลยนะครับ และในช่วงท้ายผมจะแนะนำวิธีฟาร์มนะเพื่อให้ได้ EXP ในการเปลี่ยนคลาสเนี่ยให้ได้ดีที่สุดนะครับ ให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีเปลี่ยนคลาส Master กันดีกว่านะครับ เอาละครับผมอันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก่อนที่จะไปสู่คลาส 4 นี้ อันดับแรกผมอยากให้เพื่อนเนี่ยเตรียมไว้เลยนะครับ ก็คือ 1สำคัญมากเลยครับ ก็คือชุดคลาส 4 นะครับ บางคนบอกค่อยไปเตรียมตอนเปลี่ยนเลยได้ไหม400 กว่าจะเปลี่ยนนะ อันที่จริงผมต้องบอกว่า สำหรับเซิร์ฟปัจจุบันนี้เนาะหลาย ๆ คนที่แบบว่า เวลาเราจะเปลี่ยนคลาสนะครับ คือถ้ามันมีคนเปลี่ยนคลาส4มาเยอะแล้วนะ เกิน 5 คนเนี่ย ถ้า 5 คนมันจะปลดล็อกให้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิน 5 คนไปบางเซิร์ฟเนี่ยเปลี่ยนเป็น100คนหรือว่า 200 คนแล้วเนี่ยนะครับ EXP ที่ใช้เนี่ยมันก็จะลดลงประมาณ 80%นะครับ คือมันจะไม่ลดไปเกินกว่านี้แหละ มันจะเหลือให้เราไป 20%ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนคลาสได้แบบเร็วที่สุดนะ ถึงจะเป็นสายฟรีนะครับ ก็คือเร็วที่สุด ประมาณ 2 วันนะ2วันนะครับ คือแบบอันนี้คือแบบถ้าช้าหน่อยก็คือไม่เกิน 3 วัน เอาง่ายไม่เกิน 3 วันเปลี่ยนนะ ถ้าเร็วหน่อยก็ประมาณ 2 วัน สมมติว่าเลเวล400 ในช่วงเช้าเนี่ยยังไม่เข้าดินแดนปีศาจเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้ภายใน 2 วันเลยนะครับ หรือแบบว่าเต็มที่อาจจะแบบวันกว่าๆนะ ปั๊มทั้งวันนะ โอเคอ่ะก่อนที่จะ ไปเนี่ยก็คือ 1 ชุดคลาส4ทำไมมันถึงต้องเตรียมมันไม่เตรียมได้ไหมคือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเหตุผลที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยเนื่องจากว่า เราจะต้องวางแผนไว้ก่อนครับ เพราะบางคนเนี่ยเล่นไฮบริดมา แต่เนื่องจากการเล่นไฮบริดเนี่ยมันจึงทำให้เพื่อนเนี่ยต้องอัพ status หรือว่าอัพ stat เนี่ยข้ามสายต้องไหมบางคนเล่น ENE มาก็ไปอัพสาย AGI ด้วยบางคนอัพ AGI ก็ไปข้ามอัพ ENE ด้วย คราวนี้เนี่ยในช่วง C3 เนี่ยการที่เพื่อนอัพข้ามสายเนี่ยมันเอาง่ายมันไม่สุดมันอาจจะได้ skill อยู่สัก2-3 skill บางทีอาจจะได้เยอะหน่อยสัก4 skill เนี่ยมันไม่สุดแล้วเวลาเพื่อนไปอัพแต้มคุณสมบัติเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้ อยากจะอัพตึงๆแต่มันอัพไม่ได้เนื่องจากว่าเราอยากใช้ skill ทั้ง2สาย คราวนี้พอช่วง C4 เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนเนี่ย เนื่องจาก stat จากชุดจากอะไรเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนใช้ skill ได้ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างที่จะเกือบทั้งหมดเลยนะครับที่เหลืออาจจะกินยาเพิ่มนิดนึงแล้วใช้ skill ได้ เกือบหมดแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับอ่ะคราวนี้เราจะได้วิเคราะห์ว่าเราจะเอาชุดแบบไหนดีนะสมมุติตอนแรกเพื่อนตัดสินใจอัพ AGI ถ้าเป็นสาย AGI มาก็อัพ AGI จนครบ max แล้วแสดงว่าชุดถัดจากนี้ต้องเป็น EE ทั้งหมดเนี่ยหรือถ้าอัพมาแล้วปุ๊บ AGI ก็ยังขาดอยู่นิดนึง EE ก็ยังขาดอยู่นิดนึงแสดงว่าชุดเนี่ยก็ต้องเป็น AGI ส่วนหนึ่งเป็น EE ส่วนหนึ่งแล้วก็เตรียมชุดให้พร้อมนะครับเพราะว่าถ้าเราไปรอว่าเอ้ยเปลี่ยนแล้วค่อยเตรียมดีกว่าพอถึงช่วงนั้นครับโคตรช้าแล้วครับเพราะว่าเราพอเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ชุดมาแล้วเราจะได้ชุดแต่เป็นชุดที่แบบว่ามันยังไม่ดีเท่าไหร่นะก็ไปหาชุดมาไม่ว่าเพื่อนจะไปทางที่จะหาเร็วที่สุดเนี่ยก็จริงๆถ้าหามาตั้งแต่เนิ่นๆนะสัก 4-5 วันหรือเป็น10 วันเนี่ยก็จะน่าจะมีชุดครบเรียบร้อยแล้วแต่ถ้ายังไม่ได้หามาเนี่ยก็ไปกดดูที่ตลาดประมูลได้แต่เวลากดตลาดประมูลเนี่ยใจเย็นๆนะครับกดไปดูก่อนว่ามันเป็นชุดที่เป็น ENE หรือว่าเป็น AGI นะบางคนแบบรีบกดเลยเฮ้ยนี่แหละขาดตัวนี้กดเลยปรากฏว่ากดไปปุ๊บมันไม่ตรงสายนะครับ โอเคไหมนะชุดให้หาไว้ก่อนอันดับแรกนะครับชุดหาไว้ก่อนต่อมานะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมอีกอันหนึ่งก็คือ garnet ครับบางคนบอกอ้าวเตรียมทำไมอ่ะ <laughs> คือนอกจากชุดกับ garnet แล้วปุ๊บเนี่ยก็ยังมีของ 2E ด้วยนะฮะคือ พอข้ามมาถึง C4 เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เพื่อนจะสามารถ ซื้อได้เพิ่มเติมเนี่ยมันมีหลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนจะต้องทำเนี่ยก็คือการอัพดาวชุดเองครับซึ่งในการที่จะอัพดาวชุดเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีของ 2E ไปเพื่ออัพด้วยนะครับอัพชุดมันทำให้พลังเพื่อนจะพุ่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับถ้า garnet ไม่พร้อมของ 2E ไม่พร้อมตัวนี้เพื่อนก็จะได้ใส่ชุดง่ายๆสักดาวหนึ่ง2ดาวถามว่ามันเป็นผลเสียอะไรไหมถ้าพูดตรงๆมันก็เป็นผลเสียนะ CP มันจริงๆ CP เราสมมติว่าอาจจะ 8.1 ล้านเนี่ยอาจจะพุ่งเป็น 8.3 8.4 8.5 หรือ 8.6 ได้เลยถ้าแบบ CP พร้อมของพร้อมมีการเตรียมตัวไว้เรียบร้อยเนี่ยมันจะให้ status ไอ CP หรือว่าแต้ม Combat Power เนี่ยของเพื่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยดังนั้นแล้วเนี่ย ของนะครับชุด C4 C แล้วก็ของ 2E แล้วก็พวกกันอะไรเนี่ยเตรียมไว้เลยนะครับเตรียมไว้เลยไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอถึงช่วงเวลาเราค่อยไปเตรียมทันอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่สายเปย์นะมันจะไม่ทันแน่นอนนะดังนั้นต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ ต่อมา เพชรเหมือนกันนะครับเพชรเนี่ยก็ตุนไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้แบบทิ้งใช้ทิ้งใช้ขว้างอะไรนะครับพอเดี๋ยวเพื่อนก็ต้องได้อัพชุดนะคิดดูคิดเหล็กก็ต้องอัพประมาณบวก9บวก10 11ประมาณนี้ครับดังนั้นเตรียมไว้ก่อน ข้อควรรู้และข้อควรระวังในการเปลี่ยนคลาสนะครับโดยถ้าเพื่อนเปลี่ยนคลาสเนี่ยในตอนเปลี่ยนเป็นคลาส master เนี่ยมันก็จะมีให้เพื่อนอัพนะจะมี4หมวดนะพลังเปลวไฟพลังลมพายุพลังสายน้ำแล้วก็พลังหินยักษ์นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้ค่า EXP ในการอัพ แล้ว ข้อควรรู้ก็คือมันแตกได้หรือว่ามัน fail ได้เองสมมติว่าเพื่อนเก็บมาเก็บได้เยอะแล้วกำลังจะกดอัพเนี่ย 2.152 ทีเนี่ยกำลังจะกดอัพปุ๊บพอกดปุ๊บมันแตกเนี่ยแสดงว่าค่าประสบการณ์ที่เพื่อนเก็บขึ้นมาปุ๊บทั้งหมดเนี่ย เพื่อนได้เก็บใหม่นะดังนั้นเนี่ยวิธีที่ผมแนะนำให้เพื่อนใช้นะครับ ก็คือแทนที่จะกดอัพไปทีเดียวเลยอัพ1 2 4 5ไปเลยนะก็ให้เพื่อนเนี่ยทยอยอัพครับโดยการอัพ อันแรก 1 อันที่ 2 1 อันที่ 3 1 อันที่ 4 1 กดดูนะครับว่าอันไหนอัพแล้วใช้ XP น้อยที่สุดอัพอันนั้นไปก่อน อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็ค่อยไปอัพจนกว่ามันจะเต็มค่อยเรียงเรียงไล่อัพไปเพราะว่าถ้าเพื่อนเผลอไปอัพอันที่แบบสมมติอัพอันที่เยอะที่สุด แล้ว ค่าประสบการณ์นั้นหายไปเลย ถ้าเพื่อนอัพอันที่น้อยที่สุดมันก็หายไปเฉพาะส่วนน้อยๆที่เหลือเพื่อนยังเก็บไว้ต่อได้อยู่นะครับนะมันคือใจเย็นๆนะไม่ต้องแบบรีบไปกดเอาขออยากให้เต็มเต็มทีละอันไปเลยไม่ต้องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าจะอัพผมแนะนำนะครับว่า อัพพลังโจมตีก่อนนะครับ ก็คือ 2 อันบนก่อนนะครับ อัพพลังโจมตีก่อนเพราะว่าพอพลังโจมตีเยอะเนี่ยเพื่อนก็สามารถฆ่ามอนได้เยอะฆ่ามอนได้เร็วขึ้น ก็จะได้ค่าประสบการณ์เยอะขึ้นนะครับ ผมอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนจะต้องรู้ไว้นะครับ ต่อมานะครับผมเนื่องจากเราเป็นสายฟรีเนาะหรือแบบเติมน้อยเนี่ย บางคนไม่ได้เติมเงินเลยนะไม่ได้การจะไปซื้อยามาเพิ่ม EXP เพิ่มค่าประสบการณ์เนี่ยก็คืออันนี้มันก็ไม่มีอยู่แล้วนะถ้าสายฟรีถ้าสายเปย์จะซื้อมาเติมได้ไหมได้ไม่มีปัญหา ถ้าสายฟรีเราไม่ได้เติมเลยเนี่ย เราก็ต้องมีการปรับ skill นิดนึงนะครับ ซึ่งผมแนะนำ skill set skill ฟาร์มนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับนะ skill ที่เอาออกนะหลักๆ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเกี่ยวกับ skill set skill ฟาร์มหรือ skill ของ AGI จะไม่ AGI เนี่ยก็สามารถกลับไปย้อนดูได้หรือว่าของไฮบริดนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆเลยแล้วกันเนาะในเซตของ skill ฟาร์มที่สำคัญเลยนะ ช่วงเลเวล 400 แล้วเนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนเอาพวก skill ลวงตาออกนะหรือว่า skill เอาง่าย skill buff ที่มันไม่ได้ก่อ damage skill buff ลวงตาเนี่ยมันเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มอัตราหลบหลีก หลบหลีกได้แล้วก็จะได้เลือด แต่ในเลือด 400 เนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องหลบหลีกนะไม่จำเป็นต้องไปหลบหลีกใครเลยโดยเพราะมอนที่เพื่อนไปฟาร์มเนี่ย monster พวกนี้มันตีเราสะกิดแล้วสะกิดแล้วกิ๊กกิ๊กกิ๊กสะกิดมากๆนะเนี่ยไม่ต้องหลบหลีกครับ บางคนจะบอกไอ้แค่นี้มันได้เหรอครับเพราะใช้ skill มันก็ประมาณวิสองวิยกมือซึมอ่ะหนึ่งหนึ่งกว่าอะไรเงี้ยประมาณวิกว่าหรือว่า2วิเนี่ย ผมจะบอกว่าถ้าวิหนึ่งที่ยกมือแล้วไม่ได้ damage เลยเนี่ย เพิ่มหลบหลีก ซึ่งไม่รู้จะหลบใครหลบไปทำไม หลบไปเพื่อนะฮะกับยกมือขึ้นฟึ่มแล้วเป็น damage เนี่ยอาจจะมีมอนตาย4 4 5ตัว6ตัวนะเพราะว่ายกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นจาก skill ผีเขาเรียก skill ผีนะยกครั้งหนึ่งเนี่ยมอนอาจจะไม่ตายแต่ว่ามันก็ทับ damage 6ตัวเงี้ยคือทำมันทำ damage สูงสุด6ตัวยกปุ๊บเนี่ย6ตัวเงี้ย ก็ดีกว่ายกปุ๊บแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ยกแล้วรอหลบไม่รู้จะหลบทำไมหลบหลบใครแล้วหลบไม่ได้อะไรนะ อันนี้ก็คือเอา skill buff ออกเลย ซึ่งผมแนะนำว่าเวลาเพื่อนๆเล่นเนี่ย skill buff ที่ไม่ทำ damage นะครับ ก็เอาออกไม่ต้องใช้นะ มันก็จะทำให้เพื่อนฟาร์มได้ดีขึ้น และอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ฟาร์มได้ประสิทธิภาพมากที่สุดอันหนึ่งครับ ก็คือ การที่เพื่อนนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้เพชรไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้แค่ garnet นะครับ ซื้อนะครับ ซื้อน้ำยานะครับ โดยที่น้ำยามันก็จะอยู่ที่หมวด ร้านการเน็ตแล้วก็อยู่ที่หมวดทั่วไปนะเพื่อนสามารถซื้อน้ำยาให้ตรงกับสายตัวเองได้เลย เล่นวิซื้อน้ำยาแบบเพิ่ม mana ก็ได้นะเพิ่ม AGI ก็ได้เพิ่มพลังกายก็ได้นะครับ เพิ่มกำลังก็ได้นะครับ ซื้อมามันแค่อันละ100เองนะครับก็ถือว่าคุ้มมากแล้วครับ มันทำให้ CP เพื่อนขยับนิดนึงแล้วก็ ตีมอนได้ดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับไม่ได้ดีแบบเยอะมาก แต่ว่าก็ดีกว่าตีแล้วไม่ได้อะไรเลยเพราะท่านเพื่อนลงดินแดน ปีศาจเนี่ยเพื่อนซื้อแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นผลแน่นอนนะครับผมเอาละครับเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมกับเนื้อหาสาระดีๆที่ผมนำมาฝากวันนี้สำหรับใครที่กำลังจะเลเวล 400 หรือเลเวล 400 แล้วกำลังจะเนี่ยเก็บค่าประสบการณ์อะไรเลยเนี่ยก็สามารถนำทิปนะครับแล้วก็เทคนิคเหล่านี้เนี่ยไปใช้งานดูนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนจะเปลี่ยนคลาสกันเร็วๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับตุนการเน็ตตุนของ 2E ไว้ด้วยนะครับ เวลาจะเปลี่ยนคลาสมันก็จะได้รวดเร็วทันใจ เปลี่ยนปุ๊บมีของใช้เลยอัพดาวได้เลย CP พุ่งปื๊ดๆได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่กำลังเปลี่ยนคลาสก็ขอให้เก็บเลเวลได้ไวเปลี่ยนคลาสได้เร็วๆนะครับผมและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งผมก็น่าจะเปลี่ยนคลาสพอดีนะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ